รับสายกันไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราบันทึกเทปออกอากาศ Facebook YouTube TikTok อยู่ครับ คุยได้เลยครับ
ค่ะ เห็นมีเหรียญหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยห้า
เยี่ยมเลยครับ ตัวนี้ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณพันกว่าเหรียญนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเมื่อคืนนี้อ่ะให้ลูกสาวคือคือคือป้าน่ะอยากได้แต่โอนตังค์ไม่เป็น
อ๋อ ของตีเน้นเก็บเงินปลายทางครับ ของตีเน้นเก็บเงินปลายทางครับ
อ๋อ
ก็คือเหมือนพี่พี่พี่สั่งมาสักหนึ่งร้อยเหรียญอย่างนี้ใช่ไหมครับหนึ่งร้อยเหรียญก็เท่ากับสุ
ค่ะ สั่งไม่เยอะหรอกค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับยี่สิบเหรียญก็ขายครับยี่สิบเหรียญก็ขายเหมือนยกตัวอย่างว่า
ยี่สิบเหรียญเอยตกเหรียญละเท่าไหร่คะ
เหรียญละสิบบาทครับเหรียญละสิบบาทสองห้าศูนย์ห้าเนี่ยครับ
เอา เอามาสองร้อยบาทเดี๋ยวอ๋อมาเก็บเงินปลายทางได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าพอสั่งปุ๊บเนี่ยค่าขนส่งปลายทางมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเหมือนถ้าพี่สั่งเนี่ยยี่สิบเหรียญสองร้อยใช่ไหมครับแล้วก็บวกค่าปลายทางไปอีกร้อยหนึ่งก็จะเป็นสามร้อยบาท
อุ้ยทำไมค่าปลายทางมันแพงจังล่ะคะ
อ๋อมันมีค่าธรรมเนียมเหมือนธนาณัติครับเขาต้องส่งเงินไปส่งเงินกลับให้เราด้วยไงครับมันเป็นค่าพนักงานส่งเงินไปส่งเงินกลับแต่ถ้าเกิดพี่โอนอ่ะค่าจัดส่งจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าครับก็เป็นสองร้อยห้าสิบเก้า
อ๋อ งั้นป้าต้องการสักกี่เหรียญดีอะเอายี่สิบเหรียญ
ยี่สิบเหรียญได้ครับได้ก็ถ้าเกิดเป็นโอนก็จะเป็นสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเก้าเดี๋ยวถ้าเป็นปลายทางก็คือสามร้อยเดี๋ยวไปรษณีย์เขาจะไปเก็บที่หน้าบ้านครับ
ค่ะเอายังไงดีนะเมื่อคืนนี้ลูกสาวจะโอนให้แต่ทีนี้โทรแล้วไม่มีใครรับสายอะค่ะ
เอายังไงดีเนาะ <laughs> รับไม่ทันเลย
เอาจดจดชื่อป้าไว้ก่อนค่ะ
<laughs> ยินดีครับเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวตีหาสมุดปากกาแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะทยอยปล่อยคลิปพวกเหรียญอ่าห้าสิบตังค์ด้วยเหรียญห้าสิบตังค์ก็เหรียญละเจ็ดบาท
จด อ๋อค่ะเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นคลิปอะค่ะก็ก็เลยอุ้ยอยากได้
ได้ได้ฮะได้ <laughs> ทยอยทยอยได้ครับเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยว
ขอชื่อที่อยู่ได้ครับชื่อที่อยู่ครับทยอยได้ฮะครับครับรหัสไปรษณีย์ครับน่าจะหนึ่งศูนย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีหาได้ครับแล้วก็ขอชื่อด้วยครับครับเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งครับที่อยู่เก้าสิบสองครับครับอ่าที่อยู่ครับถูกครับ ได้ครับ ก็เอาเป็นปลายทางดีกว่าเนาะ ยี่สิบ เหรียญนะครับ หนึ่ง บาทตราแผ่นดิน หนึ่งบาท สองห้าศูนย์ห้า อ๋อ เบอร์โทรเบอร์นี้เลย ได้ ได้ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูเบอร์แป๊บหนึ่ง ศูนย์เก้า อา เรียบร้อยครับผม <chuckles> ไม่ ไม่กวนเลย แต่บางครั้งจะ หนึ่ง ก็คือบางทีสายชนกัน อย่างเงี้ยครับ แล้วก็รับสายกันไม่ทัน แล้วก็เนี่ยเหมือนตอนนี้ที่ตี๋กำลังไล่โทรอยู่ ก็คือประมาณ ยี่สิบ สายอะครับที่รับไม่ทันอยู่ <chuckles> ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ ตี๋ยังชอบปลายทาง เพราะว่าไปรษณีย์เขาจะได้ไม่เอาของไปโยนไว้เฉย ๆ ไงครับ ถ้าเกิดลูกค้าโอนอะ บางทีเขาไปถึงหน้าบ้านเขาโยนไว้เฉย ๆ อย่างเงี้ยครับ เออ เป็นปลายทางก็ให้เขาเหนื่อยหน่อย ให้เขาเก็บธนาณัติ ให้เขาส่งธนาณัติ เขาเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าเวลาเขาไปส่งมอบคือ คือถึงมืออะครับ ตี๋ชอบตรงเนี้ยครับ ได้ครับ ก็เป็นทั้งหมด สามร้อย บาทนะครับ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ เดี๋ยวลอง add add ไปดูครับผม <chuckles> ครับ เผื่อ เผื่อนะครับ โอเคครับผม ได้ครับ สวัสดีครับ เพื่อน ๆ โทรมาแล้วตี๋รับไม่ทันนะครับ อย่าท้อนะครับ ตี๋ก็จะติดต่อกลับไปแบบนี้ทุก ๆ ท่านเลยนะครับ เหรียญ หนึ่ง บาทตราแผ่นดินครับ เหรียญละเท่าไร เหรียญละ สิบ บาทนะครับ ของแท้โบราณแล้วก็หายากนะครับ ผ่านการใช้งานจริง ๆ นะครับ เพื่อน ๆ ก็สั่งมาแบบ ยี่สิบ เหรียญได้นะครับ หรือจะสั่งมาเท่าไรก็ได้ครับ